รถมายัง
ยัง
รถใกล้มาแล้ว รถออกแล้วครับไปแล้วพี่ดีนั่งดีๆนะ ไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กันที่ไร่สิงห์ปาร์คจังหวัดเชียงรายนู่นสิงห์ตัวใหญ่มากเลยครับ เห็นพี่เห็นไหมสิงห์ตัวเบ้อเร่อเลยด้วยวันนี้เราจะไปขึ้นรถรางเที่ยวชม ข้างในไร่นะครับรถรางจะอยู่ทางด้านนู้น
ในลูกเราวิ่งมาแล้วเนี่ย
นี่ไงรถรางวิ่งมาแล้วของเราได้รอบบ่ายโมง
ของใหญ่มาก
ใช่ สำหรับค่านั่งรถรางผู้ใหญ่จะ150 บาทนะครับส่วนเด็กนั้นไม่เสียถ้าสูงไม่เกิน120 เซนติเมตร ตอนนี้เราไปถ่ายรูปสิงห์กันดีกว่าไป สำหรับใครที่จะนั่งรถกอล์ฟก็มีนะครับนู่นรถกอล์ฟอยู่ทางนู้นเลย2 ชั่วโมง 1,000 บาทนั่งได้4 คน
เล็กมากเลยอ่ะ
สำหรับใครที่จะขับรถกอล์ฟเอง แล้วเขาก็จะพาเที่ยวนู่นขับเข้าไปข้างในนู้นเลย เดี๋ยวเราจะนั่งรถรางเข้าไปกันครั้งนี้เราไม่ได้นั่งรถกอล์ฟนะครับ ไป รูปปั้นวัวเต้นรำ อินดี้เต้นรำหน่อยเต้นรำหน่อยเต้นยังไงเต้นยังไงเต้นให้ดูหนะครับ
ครับยกขาด้วย
เต้นรำให้ดูหน่อยโอ้วัวยกขาด้วย เออ นี่วัวตัวนี้ทำอะไรตัวนี้ทำอะไรมาดูดิ เฮ้ยตัวนี้ใส่แว่นน่ะเท่ไปเลยอ่ะพี่ดิเห็นไหม
ไข่ไม่หมดเลยลูกกระบอกก็ไข่
โอ้นู่นก็ใส่แว่นนี่ก็ใส่แว่น อันนี้ก็ใส่แว่นโอ้โหแสดงว่าวัวที่นี่กลัวแดดนะครับเพราะแดดแรงมากเลยใส่แว่นทุกตัวเลยอ่ะ ตรงนี้จะเป็นร้านนมโอ้ ยืนรอรถครับยืนรอรถ รถมายัง
ยัง
รถใกล้มาแล้ว เขาจะเดินทางจากทางนู้น เขาจะเดินทางจากทางนู้นมาหาเราทางนี้ ขึ้นรถแล้ว รถออกแล้วครับไปแล้วพี่ดีนั่งดีๆนะ ไปแล้ว นี่เขาเลี้ยวทางนี้เขาเลี้ยวทางนี้ นี่ไง นี่ไงรถกอล์ฟครับรถกอล์ฟ โอ้ดูวิวดิพี่ดิวิวสวยมากเลยเนี่ยมีเรือด้วย ไหนอ่ะมองไม่เห็นเลย
ส่วนฝั่งขวามือก็จะเป็นประติมากรรมหุ่นฟางนะครับเป็นรูปปั้นเสือนะครับ เราจะสร้างตามปีนักษัตริย์นะครับ ปีนี้เป็นปีเสือนะครับผม
โอ้ยอันนี้ประติมากรรมหุ่นฟางพี่ดิ
ระบบรถของเราก็จะเป็นระบบ
ดูดิ
shuttle bus นะครับทุกๆ 15 นาทีรถของเราจะวนมารับนักท่องเที่ยวไปจุดถัดไปนะครับผม
รูปเสือเขาบอกว่ารูปเสือ โอ้ดูดิ เสือเห็นเสือปะ มาเรามาถึงจุดแรกกันแล้วครับทะเลสาบบ่อหงส์ไปดูดิไปดูหงส์
อีนี่ล่ะ
นี่เห็นหงส์ไหมนี่เคยเห็นหงส์เนี่ย ที่เขาบอกว่าอะไรนะลูกเป็ดขี้เหร่ใช่ไหม ที่จริงแล้วมันคือหงส์เนี่ยหงส์สวยไหม มันไม่ใช่เป็ดแต่มันคือหงส์ โอ้โห
แต่
หงส์เต็มเลยครับกี่ตัวเนี่ย
เราไม่ ลูกเราหนูก็มีแต่เรา
นู่นก็มี เพียบเลย
ทำไมหนวกอันนี้ทำไมหูอันนี้ทำไมมันหลับลอยน้ำอ่ะ
นี่เขาบอกว่ามีรูปปั้นฟางเป็นรูปเสือไปดูทางนู้นดีกว่า โอ้โหพี่ดิ้งวิ่งไปนู่นแล้วครับตอนนี้เราจะ มาดูรูปปั้นเสือเป็นหุ่นฟางนะครับโอ้โหอันนี้ต้นอะไรครับเนี่ย สวยมากเลยต้นอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเต็มเลยอ่ะทำไมพี่ดี้กลัวเหรอครับมันเหมือนของจริงใช่ไหม เขาทำเสือสวยมากเลย ไปครับสถานีแรกเราจบแล้วถ่ายรูปเสือ มีดอกไม้แล้วก็มีสวนหงส์ทางนู้น
เมื่อกี้ที่น้องก็ไปในดอกไม้มาเมื่อกี้
แล้วก็มีปลาคาร์ฟทางนู้น ใช่ครับเมื่อกี้พี่อินดี้เข้าไปถ่ายรูปในดอกไม้ทางนู้น ไปทีนี้เราไปรอรถราง ไปสถานีต่อไป เราขึ้นรถรางแล้วครับเราจะไปสถานีต่อไปแล้วจะเป็นอะไรไปดูกัน
โป๊ก
โอเคครับตอนนี้เรามาถึงจุดที่2แล้วเป็นจุดถ่ายรูปดอกไม้แล้วก็มีรถไถทางนู้นด้วยพี่ดี้ไปดูรถไถทางนู้นดีกว่าไหมครับ
จะไปขับ
ไป นี่เรามาถึงจุดรถไถโอ้โห คันใหญ่มากเลยครับ
แล้วก็กลัวเขาต่อย
มันขึ้นได้ไหมดี้เปิดประตูได้ไหมอ่ะ เขาล็อกไว้มั้งเขาไม่ให้เปิดหรอก เขาล็อกไว้ ไป นี่ตรงนี้มีถ้ำด้วยครับพี่ดี้เห็นไหมเนี่ยดูดิ เขาทำเป็นถ้ำอ่ะเห็นปะ ให้เราลองไปลอดถ้ำข้างในกันดีกว่า ว้าวเจ๋งไปเลยอ่ะ
เด็กๆแล้วก็ไปในร่มเกา
เข้ามาในร่มก่อน โอ้สวย
ว้าว
ทำเหมือนของจริงเลยอ่ะ นี่ครับตรงนี้มีตะกร้าเก็บชา พี่ดี้ลองสะพายตะกร้าเก็บชาดู สวัสดีครับจะไปไหนครับ
ไปเก็บ
เก็บชา นี่หลุดจากที่เก็บชานี้จะเป็นโรงชิมชานะครับ ด้านหลังโรงนี่เลยจะเป็นต้นชาพี่ดี้ดูดิ ต้นชาเพียบเลยอ่ะโอ้
นี่เมื่อกี้ที่อินดี้พักกินน้ำอ่ะ
สุดลูกหูลูกตาเลยครับต้นชาเห็นกันไหมเอ่ยดูดิ โอ้ ขึ้นรถแล้วเราจะไปสถานีต่อไปแล้วครับต่อไปจะเป็นอะไรเนี่ยพี่ดี้ไร่ชาเพียบเลยอ่ะ ดูดิ พี่ดี้ดูตรงนี้ดิลูกต้นยางพาราเต็มเลยอ่ะโอ้โหดูดิเขาปลูกกันเป็นแถวสวยเลยอ่ะ เห็นปะปลูกกันเป็นแถวเป็นแถวเลยอ่ะ เหมือนมันเข้าแถวกันมาเลยอ่ะ โอ้เพียบเลยอ่ะ นี่ไง นี่ไงตอนนี้เรามาถึงสวนสัตว์แล้วครับดูดิข้างหน้ามียีราฟด้วยอ่ะนู่นนะ
เดี๋ยวว่ามัน
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนู้นกัน ตอนนี้เรามาถึงสถานีต่อไปแล้วครับเป็นม้าลายกับยีราฟนี่ไง เอาเลย เออ มันมาไม่ถึงเรา เออ นี่เห็นตัวนี้มั่ง
โอ้ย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 
เออ นี่พี่ที่ให้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เอาเข้าไปอีกเข้าไปอีก เออ นั่นแหละ โอเค <laughs> ยีราฟจะทำยังไงยีราฟยีราฟไม่ได้กินครับ นี่เดี๋ยวให้แม่เอาให้ยีราฟ มาแล้วยีราฟยีราฟมาแล้วฮึบ ถึงไหมยีราฟ <laughs> ได้แล้ว นี่บ๊ายบายม้าลาย เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างครับ ด้านล่างนี้จะเป็นสัตว์เล็กนะครับ นี่มีม้าแคระด้วย เข้าไปดูข้างในกันครับเรามาถึง mini zoo แล้ว mini zoo ไปดูสัตว์เล็กกัน นี่มีให้อาหารสัตว์ชุดละ50โหหนึ่งชุดมีหลายอย่างเลยอ่ะ50 บาท
นี่เอาขวดนม
มีนมมีแครอทมีอาหาร ไปนี่ขวดนี้ดีกว่าไป
ให้อาหารตามสติกเกอร์ได้เลยนะคะ
ตามสติกเกอร์เลย นี่นะครับ ที่อาหารเขาจะมีบอกอยู่ว่าให้อะไรบ้างนี่ไง
แค่
แครอทให้กระต่ายนี่พี่ดีกระต่ายเต็มเลย
กระจายกระจาย
กระต่ายกระต่ายนั่นไงนั่นไงโอ้ยมันขึ้นมากินแล้ว
น่ารักจังเลย โอ้ยอันนี้คือตัวรวมเลยนะ
ใช่ก็ตัวนู้นมันได้กินตรงนู้นแล้วไงลูก ตัวนี้ก็เลยกินตรงนี้แทน โอ้หมดยังครับหมดยัง
เรือเอาหนูคาราคาคาราคืองาม
ใครจะกินเอ่ยใครจะกินนี่ไงขึ้นมาแล้วโอเค bye bye กระต่าย ต่อไปเป็นอะไรเอ่ยนี่ไงไก่ฟ้าสีทอง เขาบอกว่าไก่ฟ้าสีทองนี่ไงพี่ดี้โยนเข้าไปข้างล่างนี่เลยลูก น่ะนั่งหย่อนโยนไปแบบเขาหน่อยแน่เดี๋ยวไปเป็นอาหารหมูนี่เลยเป็นรูปหมู รูปหมูรูปหมูเอานมครับไปให้หมู โอ้หมูดูใจเลยครับหมูปุ๊บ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  โอ้ เพียบเลยหมดแล้ว ต่อไปเป็นอะไรเอ่ยแพะตัวนี้เท่มีเขาแพะ หมดแล้วหมดแล้วบ๊ายบาย ไปครับเดี๋ยวรอขึ้นรถรางไปสถานีต่อไป ไปครับพี่ดี้เราไปดูวัววาตูซี่เขาบอกว่ามีวัววาตูซี่อยู่ตรงนี้ นี่ไงวัววาตูซี่ นี่เขาบอกว่าวาตูซี่ เพียบเลย
บัวอาดิซี่มังร้อง
มันร้องอะลูกเขามันสวยมากเลยอ่ะ
ทำไมเสียงมันแบบนี้
เขามันสวยมากเลย
ทำไมเสียงมันแบบนี้
มาแล้วครับพี่ดี้รถมาแล้ว ตอนนี้เราจะไปสถานีต่อไปแล้ว นี่ไง ดูดิ โอ้มีสีขาว กับคันหลังอ่ะรถคันหลังเท่มากเลยอ่ะพี่ดี้เฮ้ยคันนี้เท่อ่ะ
จะเอาแค่ที่
ว้าวเจ๋งไปเลย เดี๋ยวเขาจะกลับรถกลับมารับเรา โอเคครับ ขึ้นรถแล้วดูดิพี่ดี้วัววาตูซี่สวย ไปแล้วครับบ๊ายบาย บ๊ายบายโอเคครับตอนนี้เรากลับมาถึงจุดเริ่มต้นแล้วนี่ที่เราขึ้นรถรางเมื่อเช้านี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจพี่อินดี้กับน้องอาร์ตี้ด้วยนะครับ
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้อินดี้กับน้องอันดี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายนู่นดูสิงตัวใหญ่มากเลย